สามสอนตรึงใจหรือไทยไฟปอง สอนรักยังรองมีปองปักใจ สอนแทงแจ้งธรรมน้อมนำสุขจริง ยิ่งใหญ่ เห็นทางกว้างไกลสุดตา สามสอนคือตราปกเกล้าเจ้าใจ ถือพระนามเดิมไว้แนบอุรา พระคุณอุ่นใจเสรีทั่วไทยมีค่าเสรีศึกษาสร้างสรรค์ ประดับดวงใจในแดนเขียวทอง ประดุจพี่น้องประคองสัมพันธ์ ทางไกลแสนไกลหัวใจร่วมเรียงนิรันดร์รักเรียนร่วมกันสุขใจ สามสอนสอนใจสอนไกลสุดฟ้า สอนรักวิชาชีวาก้าวไกล รักชาติศาสนารักกษัตรายิ่งใหญ่ รักสุโขทัยเสมอ ประดับดวงใจในแดนเขียวทอง ประดุจพี่น้องประคองสัมพันธ์ ทางไกลแสนไกลหัวใจร่วมเรียงนิรันดร์รักเรียนร่วมกันสุขใจ สามสอนสอนใจสอนไกลสุดฟ้า สอนรักวิชาชีวาก้าวไกล รักชาติศาส สนารักกษัตรายิ่งใหญ่ รักสุโขทัย เสมอ
ไปเรียกบนเวทีไปเรียกบนเวที
ค่ะก็สวัสดีเรียนท่านอาจารย์นะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ดวงจันทร์จากการตลาด2ค่ะ
สวัสดีครับผมอานนท์จากการตลาดหนึ่งครับ
พรุ่งนี้ให้อาจารย์เราอาจารย์เราไม่อยู่
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการแสดงเล็กๆน้อยๆของเรานะคะวันนี้ของเราคอนเซ็ปต์ของเราก็คือการประกวดดาวมหาลัยนะคะขอบคุณท่านผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะใครที่รู้ตัวว่า เป็นตัวปลอมอะค่ะถอยสักนิดนึงก็ได้นะคะ
เต้นลืมอายุกันเลยนะครับ
ให้ที่เหลือตัวจริงให้เรียงตามลำดับความสวยค่ะความสวยค่ะความสวยความสวย รู้สึกว่าเธอจะมั่นใจมากเลยนะคะคุณพี่ท่านที่5เนี่ยอยากจะอยู่ คนที่1มากเลยอะ โอเคนะคะ ขอให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริยากิจบรรจงนะคะ เป็นตัวแทนของการตลาดกลุ่มหนึ่งค่ะ
ก็ ไหนๆก็เป็นการเข้าประกวดแล้วนะคะก็คือจะต้องมีการตอบคำถามก็คล้ายๆกันละค่ะกับการประกวดนางงามนะคะแต่แตกต่างกันนิดนึงคืออันนี้คือดาวมสธ คำถามที่1นะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
คุณคิดว่า จุดเด่นของคุณวันนี้ค่ะอยู่ตรงไหน
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะคะ คือหลักฐานมันปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ ใสๆค่ะใสๆขอบคุณค่ะ
สำหรับคำถามที่สองครับ อยากถามว่าผู้ชายในอุดมคติของคุณเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วชอบทุกแบบอะ แต่ที่ชอบสุดๆดูจากสายตา ชอบผู้ชายสูงๆผมบ๊อบๆเนี้ยค่ะ
พี่เอหรือเปล่าพี่เอก่อสร้างอ่ะ
ไม่ ไม่อาจ พูดเป็นคำพูดได้ดูจากสายตา ขอบคุณค่ะ
ท่านที่สองนะคะเชิญแนะนำตัวค่ะ
ธัญกรสิงหนินจากตลาด5ค่ะ
เช่นกันกับคำถามเหมือนเดิม
ขอซ้ำอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
คุณคิดว่าจุดเด่นของคุณนะคะคืออะไรคะวันนี้
อ๋อช่วยสังเกตกันดูดีๆนะคะอยู่ที่เบื้องล่างค่ะ
ตรงไหนคะเบื้องล่าง ไหนไหน
ก็พี่ดูดีๆสิคะ ตรงขาค่ะพี่ตรงขา
น้องเขาอาจจะมีขาเหล็กก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะหนูคงทนแข็งแรงนะคะเพราะเสริมใยเหล็กอย่างดี
ใช่จริงๆด้วยค่ะถ้าสังเกตจะมีรอยผ่ายาวมาก คำถามที่สองนะคะ
ผู้ชายเหรอคะพอดีว่าไม่ค่อยชอบผู้ชายอะค่ะแบบไม่ชอบแมนแมนชอบแบบเป็นเกย์อะค่ะ
มาแปลกนะคะ แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าคนไหนเป็นเกย์อ่ะอย่างพิธีกรเราเป็นหรือเปล่า
ต้องส่งสายตาก่อนค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ถามไหมคะหรือจะให้ถาม
แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ค่ะชื่อมิ่งขวัญศรีสารศักดิ์นะคะชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะจากการตลาดห้องสองค่ะ หน้าม้าเก็บอาการหน่อยค่ะ
อยากถามว่า ผู้ชายในอุดมคติของคุณเป็นยังไงครับ
ถามถึงผู้ชายก่อนเลยนะคะ ทำไมคนอื่นเจอคำถามอื่นก่อนก็ โอ้ยห้องนี้ก็ผู้ชายเยอะเนาะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ ด้วยความที่เป็นคนตัวใหญ่อะนะคะก็เลยอยากจะหาผู้ชายที่ตัวใหญ่กว่าขวัญนะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าห้องนี้ใครคิดว่าจะสนใจสาวร่างใหญ่แบบนี้บ้างไหมคะมีใครเสนอตัวบ้างไหมคะ โอ้เงียบนะคะไม่มีใครกล้าเลย จริงๆแล้วผู้ชายในอุดมคตินะคะอยากจะขอแบบกล้าแสดงออกในเมื่อรักจริงนะคะต้องมีความกล้านะคะรบกวนเชิญตรงกลางได้ไหมคะมารู้จักกันหน่อยนะคะ
มีใครบ้างไหมครับ
มีไหมคะ ขอไมค์กลางห้องเลยค่ะมีไหมคะกล้าๆหน่อยนะคะ
ก่อสร้างนะ
ค่ะก่อสร้างที่นั่งเฝ้ากันอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ นี่เป็นคำท้า
ทำไมพี่นอกใจหนูงั้นน่ะ
อยากให้เขาแสดงวิธีแสดงความรักอะไรไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะรบกวน เริ่มกลัว ค่ะขอบคุณมากค่ะแต่อ๋อไหนๆมาแล้วค่ะรู้จักหน่อยค่ะควรแนะนำตัวให้ขวัญและเพื่อนๆรู้จักกันนิดนึงค่ะ
ผมอภิชาติสวนครับก่อสร้างหนึ่งครับ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะขอบคุณมากค่ะ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ